สวัสดีครับ วันนี้ก็พาทุกท่านนะครับ มาดูโซล่าเซลล์นะครับผม มาติดสปริงเกอร์ให้ต้นไม้นะครับผม โดยใช้แผงโซล่าเซลล์นะครับ เป็นตัวขับเคลื่อนปั๊มนะครับ แผง สามร้อย วัตต์ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ ต่อตรงกับปั๊มไดโว่นะครับ ขนาด ยี่สิบสี่ โวลต์ สองร้อยสี่สิบ วัตต์นะครับผม ผมต่อกับต่อใส่สปริงเกอร์ สาม ตัวนะครับเพื่อน หนึ่งตัว สองตัว สามตัวนะครับ ครับผม ก็จะพอดีเลยนะครับกับแดดออกนะครับผม สปริงเกอร์ สามตัวนะครับ ถ้าสี่ตัวก็อาจจะได้นะครับผม เพราะว่าท่อมีน้ำบางส่วนนะครับ ไหลออกตรงนี้นะครับ ท่อแตกนะครับผม สายยางแตก ครับตัวที่สามนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับ น้ำแรงพอได้นะครับผม ครับใช้พลังงานแดดนะครับ สอง ทำง่ายๆนะครับผม ประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับ น้ำมาดีมากเลยนะครับ อ่า ขอแนะนำเลยนะครับผมกับแผงโซล่าเซลล์ สามร้อย วัตต์นะครับผม ที่ผมสั่งมาครับ ใช้ได้ สาม ปีแล้ว แล้วก็ปั๊มไดโว่ขนาด ยี่สิบสี่ โวลต์ สองร้อยสี่สิบ วัตต์ ยี่ห้อโจไดนะครับผม ตัวนี้ใช้งาน สาม ปีนะครับ ก็ใช้งานดีมากนะครับผม เห็นเพื่อนๆใน YouTube ถามมาว่าซื้อได้ที่ไหนนะครับผมก็ไปซื้อที่ร้านมังกรฟ้าโซล่าเซลล์นะครับผม อ่า เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า หก ห้า สาม เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สอง ผิดจุดครับผม เอาใหม่นะครับผม ศูนย์ ห้า หก ห้า สาม เจ็ด ศูนย์ เจ็ด เก้า นะครับผม มังกรฟ้าโซล่าเซลล์ลานสักนะครับโอเคครับ สำหรับคลิปวิดีโอชุดนี้นะครับผม ก็ฝากกดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม แดดก็ยังออกไม่จัดเท่าไหร่นะครับผม มีเมฆบดบังนะครับ พอใช้งานได้ดีเลยนะครับ ปั่นให้กับต้นพริกนะครับ มะละกอ ต้นไม้ ทุลงทุเรียนนะครับ ใช้ได้หมดนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปวิดีโอชุดนี้นะครับผม ลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ